สวัสดีครับพบกับรายการ Auto Update ฮะวันนี้ครับเรามีรถยนต์นะครับเรียกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดฮะของ Toyota Altis มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับได้มาดูข้อมูลกันได้มาดู detail กันว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษมีอะไรใหม่บ้างครับผมเรามาเริ่มจากราคาก่อนเลยครับเพื่อนๆฮะราคาคันนี้นะครับท็อปสุดนะครับ Top of the line ของ Toyota Altis แล้วนะครับนั่นก็คือ Toyota Altis นะครับ HEV GR Sport นี่คันนี้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,129,000 บาทครับเพื่อนๆฮะเรามาดูกันว่า 1,129,000 บาทเราได้อะไรบ้างตามมาชมครับ เรามาดูที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับเพื่อนๆฮะรูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับเพื่อนๆฮะ ตัวไฟหน้านะครับยังเป็นโปรเจคเตอร์ LED แบบ Full LED เหมือนเดิมนะครับผมลงมาด้านล่างนะครับนี่จะเห็นได้ว่ากันชนเนี่ยดูสปอร์ตดู โฉบเฉี่ยวดูเท่มากยิ่งขึ้น เรื่องการดีไซน์นี่จะเห็นได้ว่าครับเขากลิ่นอายของ GR Altis นะครับผมกระจังหน้าเป็นแบบนี้มีโลโก้ GR อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้ในโทนสีดำเงานะครับเข้ามาเสริมทำให้หน้ารถดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่ารถมีความดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับด้วยกันชนใหม่ชิ้นนี้นะครับผมรวมถึงไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วยนะครับผมไล่มาที่ด้านข้างฮะล้อแม็กครับเป็นรมดำมานะครับผมขอบ 17 นิ้ว 225 4 57 ก็ดูสวยงามทีเดียวดูเท่นะครับลงตัวทีเดียว และคันนี้เป็น HEV ครับแน่นอนฮะก็เป็นรถไฮบริดนะครับผมด้านข้างครับมีสเกิร์ตมาให้นะครับสเกิร์ตด้านข้างมาให้ หลังคาคันนี้ได้เป็นสีดำเหมือนกับกระจกข้างที่เป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมก็ให้มาเหมือนกันเลยมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้นะครับผมแต่สังเกตได้ว่าสีอลูมิเนียมเสียเงินวาวๆของตัว Altis ตัวรุ่นธรรมดารุ่นที่ต่ำลงมาเนี่ยไม่มีแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผมนี่ตรงนี้ขอบตรงนี้เป็นสีดำทั้งหมดแล้วนะฮะลงมานะครับหลังคาเป็นสีดำบอกไปแล้วนะครับผมไล่ลงมาที่ด้านหลังนะครับดิสเบรก4ล้อนะเพื่อนๆนะ ไฟท้าย Full LED ครับเป็นเลนส์แบบใสเป็นเลนส์ clear นะครับผมด้านในเนี่ยเป็นโทนแบบ smoke นะครับเป็นสีดำดำหน่อย ดูเท่ดูสปอร์ตมากมากทีเดียวนะครับไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED มีให้ตรงนี้แล้วก็มี ducktail ตรงนี้มีสปอยเลอร์หลังนะครับตรงนี้เป็นสีดำเสริมความสปอร์ตนะครับเสริม aerodynamic ให้กับตัวรถนะฮะนี่ ดูตรงนี้ก็มีเชื่อมด้วยสีดำเงามาเหมือนกันนะครับด้านล่างนะครับก็เป็น diffuser นะครับที่ใส่ลงมานะครับ ด้านหลังพร้อมกับสเกิร์ตหลังมาให้นะครับนะภายนอกประมาณนี้กันเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันครับ เราเข้ามาอยู่กันที่ภายในของตัว Toyota Altis HEV GR Sport นะครับรุ่นสูงสุดนะแน่นอนฮะธีมภายนอกนะครับภายในต้องรับกันด้วยนะครับ เข้ามาที่ภายในดูสปอร์ตนะครับด้วยการมีเดินด้ายสีแดงรอบคันเลยนะครับเดินด้ายสีแดงทั้งหมดรอบคัน แล้วก็เสริมด้วยพวงมาลัยจาก GR Sport และเป็นด้ายแดงนี่มีสัญลักษณ์ GR Sport อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดินด้ายแดงมาให้นะครับโอ้พวงมาลัยจับกระชับมือทีเดียวนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับอยู่ตรงนี้ควบคุมทุกอย่างผ่านได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะปุ่มกด start นะครับปุ่มกด start เป็น GR Sport เหมือนกันเป็นปุ่ม GR นะฮะเข้ากับพวงมาลัยนะดูเท่ดีทีเดียวนะครับผมนะ มีมาให้นะครับผม คอนโซลนะครับก็เป็น แบบ นุ่มๆนะครับเป็นแบบนุ่มๆนะครับวัสดุเป็นแบบนุ่มนะไม่ได้แข็งนะเพื่อนๆฮะและทุกอย่างตรงที่เราสัมผัสเนี่ยบุนุ่มทั้งหมดนะครับผมบุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับไม่มีพลาสติกแข็งเลยนะครับมีก็ตรงแค่ด้านข้างตรงนี้เท่านั้นนะครับนิดเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นแบบบุนุ่มหมดเลยนะครับมี Heads Up Display ให้นะครับเราไม่ต้องมามองตรงหน้าจอตรงนี้ หน้าจอนะครับแสดงผลนะครับ ตรงนี้นะครับ 12.3 นิ้วนะครับ ตรงคนขับเนี่ยนะครับ ก็แสดงผลค่าต่างๆนะครับ ชาร์จ Eco Power อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีบอกความเร็วนะครับ แล้วก็สามารถทำได้หลายอย่างเลยนะเพื่อนๆฮะนะตรงหน้าจอตรงนี้ 12.3 นิ้วนะครับผมนะ มาตรงกลางนะครับ ก็หน้าจอกลาง 9 นิ้วนะเพื่อนๆฮะ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ได้หมดอยู่แล้วนะครับ มาครบครบครันอยู่แล้วนะครับ ลงมาที่แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ พร้อมเครื่องฟอกอากาศมีมาให้ครับ Nano E นะครับ X และที่สำคัญฮะ เห็นไหมเพื่อนเบาะนี่เบาะ GR เพื่อนเป็นทรง bucket seat นะครับ เป็นหนัง suede นะครับ ตรงกลางเป็นหนัง suede แล้วตรงนี้เป็นหนัง PU นะครับ เป็นหนังสังเคราะห์นะฮะ เดินด้ายแดง หนัง suede ตรงนี้ ไม่ทำอะไร เวลาเราเข้าโค้งแรงๆ เวลาเราเข้าโค้งแรง ตัวไม่ไหลเพื่อน ตัวไม่ไหลเพราะว่าหนัง suede นี่มันทำให้ตัวเราอะอยู่กับที่นะครับ ไม่ไหลไปมาเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับผมนะ แล้วเป็นทรงสวยมากนะครับ หัวเบาะปั๊มคำว่า GR อยู่นะครับ สวยเลยนะครับเบาะสวย ผมบอกเลยว่าเบาะสวยนะครับ สาย belt เปลี่ยนใหม่เป็นสีแดงด้วยนี่นะฮะทั้งหน้าและหลังนะครับเบาะวัสดุเดียวกันทั้งหน้าและหลังครับเพื่อนๆครับนะ ตรงเพดานนะครับเป็นสีดำนะครับคุมโทนนะครับ ภายในจะเป็นดำแดงนะครับ เสริมความสปอร์ตให้กับเสริม feeling ในการขับขี่นะภายในห้องโดยสารได้ดีทีเดียวเพื่อนๆนะตรงนี้มี EV mode อะไรมี Driving mode ปกติเลยเหมือน Altis ทั่วไปเลยครับ Sport Eco Normal นะครับ มีครบนะครับมีครบมีแถมมี EV mode มาให้ด้วยเพราะคันนี้เป็นไฮบริด เบรกไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ eCVT เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเรื่อง เครื่องยนต์กันอีกทีหนึ่งนะครับผมมีช่องใส่ของตรงนี้มาให้นะครับมี power outlet มี 12 โวลต์นะครับ แล้วก็มี Type C มาให้มี wireless charge มาให้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับผมเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับทั้งสองฝั่งนะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับภายในโอ้เดี๋ยวเราไปดูสมรรถนะเครื่องยนต์กันไปครับ เครื่องยนต์ฮะยังคงเป็นเครื่องยนต์เดิมนะไม่ได้มีการปรับจูนอะไรนะครับเป็นเบนซิน4สูบขนาด 1.8 ลิตรนะครับผมทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมจะให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 122 แรงม้าและก็ส่งผ่านชุดเกียร์นะครับ ECVT แต่ที่สำคัญฮะ ที่ทำให้รถคันนี้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนั่นคือเขาได้เปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่นะครับจากนิกเกิลไฮไดนะครับเป็นลิเธียมไอออนแล้วนะครับแบตลูกนี้นะฮะจะช่วยทำให้มีประสิทธิภาพนะครับในช่วงอัตราเร่งช่วงออกตัวที่ดีขึ้นในช่วงต้นที่ดีขึ้นและทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะจากเดิม 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรมาเป็น 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองครับสำหรับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยฮะรถคันนี้ก็มีมาให้ครบเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขามี Toyota Safety Sense มาให้นะครับและก็มีระบบช่วยเหลือนะครับ เรื่องมุมอับสายตานะครับ Blind Spot มีมาให้เลยนะครับ ABS EBD มีหมดอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับผมแล้วก็มี Cruise Control มาให้นะครับเรียบร้อยเลยทีเดียวเรียกว่าให้มาครบคันมากทีเดียวกับ Toyota Corolla ALTIS HEV GR Sport คันนี้ครับ เอาครับผมเรารู้ข้อมูลกันมาคร่าวๆแล้วเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะแต่เรื่องของระบบช่วงล่างฮะกับพวงมาลัยไฟฟ้านี่ที่เขาบอกว่าเขามีการปรับจูนใหม่ให้เฉียบคมมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราไปลองกันดูว่ามันจะเฉียบคมมากขึ้นและช่วงล่างจะดีจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าเพราะช่วงล่างเขายกมาจาก GR Altis GR Sport รุ่นที่แล้วมาที่มีการปรับนะครับโช้คใหม่นะครับปรับจูนใหม่ให้เป็นรุ่น GR Sport โดยเฉพาะนะฮะซึ่งมีความแน่นและหนึบกว่ารุ่นปกติทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ station นะครับ station แรกเลย slalom นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะฮะมา ดูความฉับไวของพวงมาลัยฮะเพื่อนฮะ นี่ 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 นี่โอ้แม่นแม่นแม่นยำนะฮะเพื่อนฮะแม่นยำนะแล้วดูการเข้าโค้งเพื่อน โอ้โหช่วงล่างเฮ้ยช่วงล่างดีว่ะเพื่อนเฮ้ย เขามีการปรับจูนช่วงล่างนะใหม่นะฮะเฮ้ย เป็นช่วงล่างสไตล์ GR Sport เลยนะครับ lane change ครับเบาๆนะฮะ เฮ้ย ขับ smooth กลมกล่อมและเนียนมากขึ้นกว่าตัวปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าตัวนี้คือตัวท็อปสุดของเขาแล้วนะเพื่อนเอ้ยโอ้โหนะเขามีการปรับจูนนะครับ coil spring นะครับแล้วก็มีการปรับจูน โช้คนะครับให้สามารถ มีความหนืดมากขึ้นนะครับมีความแน่นและหนึบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนอกจากนี้ฮะเขายังมีตัว เขาเรียกว่ากันโคลงล่างนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยไปทั้งลำหน้าไปทั้งลำแบบนี้เลยทำให้ช่วงล่างเนี่ยควบคุมง่าย แน่นและหนึบนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักกำลังดีเป็นพวงมาลัยไฟแหลก power ไฟฟ้าเพื่อนปรับจูนมาให้เข้ากับระบบถุงช่วงล่างแล้วก็ การขับขี่ที่แบบสไตล์แบบ ซิ่งๆแบบนี้โอ้โหขับดีเพื่อนเอ้ยแม่นยำดีนะครับไปต่ออีกรอบนึงนะอีกรอบนึงนะอันนี้ผมเริ่มแบบนี้เลยไหมเริ่มแบบที่เขาทำกันเลยเดี๋ยวเข้าสนามพอดีเรามาได้ลองพอดีเลยในสนามนี้นะฮะนี่เรียกว่าโอ้โห เฉียบ มาเรามาดูกัน มาเรามาดูช่วงล่างและ พวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับมาเพื่อ GR Sport ครับ ไปเพื่อน ปื้อ ไอ้ อุ้ย ปั๊บหนึ่งปั๊บ ไวขึ้นฮะไวขึ้นฮะโอ้โหดูช่วงล่างดิเพื่อนเห็นนะ เฮ้ย ไม่มีหลุดนะเอาผมเข้าไวด้วยนะเอา ผมเข้าไวด้วยเนี่ยเออเนี่ยเป็นไง เป็นไง ดูเพื่อนโอ้โหโคตรมันเพื่อนเอ้ยนะ โอ้โห โอ้โหสุดยอดเทียบ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับเพื่อนๆฮะกับ Toyota Corolla Altis นะฮะในรุ่น HEV GR Sport ครับรุ่นนี้ฮะเพื่อนๆฮะเรียกได้ว่า โอ้โห กลมกล่อมนะฮะดูเท่ทั้งด้านนอกนะครับและภายในนะครับที่มาในธีมของ GR Sport นะครับผมรวมถึงนะฮะระบบช่วงล่างนะที่มีการปรับจูนใหม่นะครับแล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าที่มีการปรับจูนใหม่ทำให้ แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงล่างแน่นและหนึบมากกว่ารุ่นปกติทั่วไปที่ล่างลงไปนะครับผมรุ่นนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็น Altis ที่ขับสนุกอีกหนึ่งรุ่นเลยครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ชอบกับ Corolla Altis อย่างนี้ผมแนะนำเลยรุ่นนี้เลย GR Sport นี่โดนใจเพื่อนๆแน่นอนครับนะวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนกับรายการ Auto Update นะครับ by Grand Prix Online อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยไปแล้วครับ สวัสดีครับ